ล้างตาส่องความฉ่ำต่อญาญ่าส่งหวานรัวรัวซีนฮันนีมูน1ในร้อยคนดูเตรียมกรี๊ดทำถึงมากๆทำเอาแฟนละครหน้าจอเขินตัวบิดกันทั้งพระนครสำหรับละครวินเทจหวานฮีนใจ1ในร้อยช่อง 3 กด 33 ผลิตโดยเอนเตอร์เทนเมนต์เคมีฟิสิกส์ชีวะลงตัวกลมกล่อมจนใครๆก็อยากมีอนงและคุณพระเป็นของตัวเองงานนี้สร้างกระแสโซเชียลแจกความหวานที่ทะเลตรังฟินกันทั้งสยามประเทศไปแล้วล่าสุดเตรียมกรีดร้องกันต่อกับซีนโรแมนติกของคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่เดินทางเข้าสู่ช่วงฮันนีมูนพบกับการดีไซน์ฉากแบบใหม่แบบสับของคุณพระกับอนงที่ฝ่ายสาวลูกคุณต้อง up skill มาเป็นแม่ศรีเรือนปอกผลไม้เอาใจคุณพระทีมผู้สร้างเก็บรายละเอียดความเก๋สอดแทรกผลไม้ประจำถิ่นภาคใต้สมกับเป็นโลเคชั่นเมืองตรังด้วยผลไม้เปรี้ยวจี๊ดมะม่วงเบาฉากนี้แอบกระซิบให้ตื่นเต้นเลยว่ามะม่วงเบาที่ว่าเปรี้ยวเข็ดฟันนะจุดนี้รสชาติเปลี่ยนเป็นหวานเจี๊ยบรักล้นจอใครที่ชอบโหมดคลั่งรักของคุณพระกับอนงบอกเลยว่าหวานร้อยสุดๆอนงดอกฟ้าที่ชายในพระนครต่างแย่งชิงด้วยความเป็นทายาทของนายธนาคารใหญ่ครอบครัวจึงต้องเลือกเป็นคู่ครองให้อย่างดี วิชัยผู้พิพากษาไฟแรงจับพลัดจับผลูมาเป็นพ่อสื่อช่วยสแกนหาสามีให้หน้าที่ของเขาคือกีดกันชายที่ไม่คู่ควรออกไปเพื่อเปิดทางให้น้องชายของเขาสมหวังวิชัยเข้ามาเปลี่ยนนิยามความดีทำให้อนงค้นพบว่าไม่มีใครคู่ควรกับเธอเท่าวิชัยติดแต่เพียงเขากลับเห็นเธอเป็น เพียงว่าที่น้องสะใภ้อนงทำทุกทางเพื่อจะชนะใจวิชัยแม้จะรู้ว่ามีโอกาสเพียง1ในร้อยที่สาวมั่นอย่างเธอจะได้พ่อพระอย่างเขามาครอบครองวิชัยหรือพระอัคดีวิชัยต่อธนภพผู้พิพากษาไฟแรงถูกเรียกตัวกลับมาประจำที่พระนครชัดมีนพีรวิทย์ น้องชายคนเล็กอาสาไปรับวิชัยกลับบ้านแต่ที่จริงแล้วเขาแอบตามอนง ญาญ่าอุรัสยาเพื่อนสาวคนสนิทไปตากอากาศที่หัวหินเพื่อดักพบวิชัยกลางทางแต่บังเอิญเกิดเรื่องขึ้นที่โรงแรมรถไฟเมื่ออนงเข้าใจว่าแม่บ้านของโรงแรมขโมยของของเธอวิชัยใช้ความเจนจัดในการตัดสินคดีมาไกล่เกลี่ยปัญหาให้กับอนงและชัดวิชัยพบหน้าคนรักของน้องชายเป็นครั้งแรกก็พบว่าอนงเป็นสาวสังคมที่มีชีวิตโก้เก๋ผิดจากเขาอย่างลิบลับทุกคนในครอบครัวต่างตื่นเต้นกับการกลับมาของวิชัยหรือพี่ใหญ่ของน้องๆมีเพียงคุณนายชื่นกิ๊กสุวัจนีเท่านั้นที่ไม่สนใจเพราะมัวแต่โกรธที่ชัดควงอนงไปไหนต่อไหนซึ่งจะเป็นการตัดโอกาสที่จะได้สะอางจันจิจันจิราลูกสาวไฮโซของคุณหญิงมะยมลูกน้ำพาเมล่า เป็นลูกสะใภ้คุณนายชื่นอยากให้ชัดได้ผู้หญิงที่เพียบพร้อมไม่ใช่สาวกากันมั่นหน้าอย่างอนงเดือดร้อนถึงวิชัยที่ได้รับคำบัญชาจากแม่ให้ตักเตือนชัดเรื่องนี้แต่คนที่วิชัยห่วงที่สุดไม่ใช่ชัดแต่เป็นช้อยน้ำหนึ่งน้องสาวอีกคนเพราะสามีของช้อยกำลังป่วยใกล้ตายขณะที่ลูกยังเล็กมากเอาเป็นว่าเป็นการปอกมะม่วงเบายังไงให้โลกจำห้ามพลาดความหวานฉ่ำของละคร1ในร้อยคืนนี้วันที่ 7 พฤศจิกายนเวลา 20:30 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus